พบกับช่องเป้จ้า Channel วันนี้เราจะมารีวิวโต๊ะเครื่องเขียนกันเรานะครับ อันดับแรกคือเป็นกระเป๋าคาปิบาร่าสองโคมไฟทุกคนโคมไฟเปิดได้แต่ก็ยังไม่ได้ชาร์จแบต นี่ก็เป็นเลขาคณิตทุกคน อันนี้ก็จะเป็นชั้นสีฟ้าที่ซื้อมาจากโมชิโมชินะทุกคน ดินสอสามแท่ง ปากกาคาปิบาร่าครับ แล้วก็หูฟัง หูฟังลำดับต่อไปจะเป็นอันนี้ ฉันซื้อพิกาฉันซื้อจากมิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะทุกคน มีถ่านนะทุกคน มีเข็มกลัดสายชาร์จ ยางลบแล้วก็สายชาร์จนะทุกคน ข้างในมีแบบมีบัตรประชาชนด้วย ต่อไปจะเป็นเตา แล้วก็พวงกุญแจนะทุกคน แล้วก็ดอกไม้เข็มแล้วก็กรรไกร แล้วก็การ์ดวงบัส นะให้ดูนะทุกคน หยิบยากนะ นี่การ์ดวงบัสกับการ์ดช้างยำยกับยำยางช้างน้อย แล้วก็ที่ใส่นามบัตร แล้วก็กระเป๋านะ โอเคครับ เสร็จไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จะมีคลิปอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย